เมื่อเร็วๆนี้การประชุมนวัตกรรมและการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินระดับต่ำ ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองสือเหอจื่อ เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ได้ดึงดูดความสนใจจากนานาชาติอย่างมาก สะท้อนถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมอุปกรณ์การบินระดับต่ำของจีนในตลาดโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดรนที่ใช้ในประชาชนทั่วไป ผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ของจีนกลายเป็นจุดสนใจในงาน ด้วยการลงนามข้อตกลงการจัดซื้อและบริการตามหลักปฏิบัติ 76 ฉบับ ถือเป็นก้าวสำคัญเชิงประวัติศาสตร์สำหรับโดรนที่ใช้ในประชาชนทั่วไปของจีนในตลาดต่างประเทศ มีมูลค่ารวมคำสั่งซื้อระหว่างประเทศสูงกว่า 1,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 140 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังมีการลงนามข้อตกลงสำคัญกับบริษัท PT Unmanned Air Transport ของอินโดนีเซีย ในการจัดซื้อระบบโดรน 20 ชุด รวมถึงรุ่น HY100 ซึ่งเป็นโดรนปีกตรึงขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักบินสูงกว่า 5.25 ตัน และบรรทุกได้สูงถึง 1.9 ตัน